เรื่องคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติ วิชาภาษาไทย ป.หก คำชี้แจง เขียนความหมายคำราชาศัพท์หมวดเครือญาติจากคำที่กำหนดให้ถูกต้อง คำราชาศัพท์ ความหมาย หนึ่ง พระปัยกา ความหมาย ปู่ทวดตาทวด สอง พระอัยกา พระอัยกี ความหมาย ปู่ตา สาม พระชนก พระบิดา ความหมาย พ่อ สี่ พระปิตุลา ความหมาย ลุงหรืออา ฝ่ายพ่อ ห้า พระมาตุลา ความหมาย ลุงหรือน้า ฝ่ายแม่ หก พระเชษฐา ความหมาย พี่ชาย เจ็ด พระอนุชา ความหมาย น้องชาย แปด พระมเหสี พระชายา ความหมาย ภรรยา เก้า พระโอรส ความหมาย ลูกชาย สิบ พระชามาดา ความหมาย ลูกเขย สิบเอ็ด พระนัดดา ความหมาย หลาน สิบสอง พระปัยยิกา ความหมาย ย่าทวด ยายทวด สิบสาม พระอัยยิกา ความหมาย ย่า ยาย สิบสี่ พระชนนี พระมารดา ความหมาย แม่ สิบห้า พระปิตุจฉา ความหมาย ป้าหรืออา ฝ่ายพ่อ สิบหก พระมาตุจฉา ความหมาย ป้าหรือน้า ฝ่ายแม่ สิบเจ็ด พระเชษฐภคินี ความหมาย พี่สาว สิบแปด พระกนิษฐา พระขนิษฐา ความหมาย น้องสาว สิบเก้า พระสวามี พระภัสดา ความหมาย สามี ยี่สิบ พระธิดา ความหมาย ลูกสาว ยี่สิบเอ็ด พระสุนิสา ความหมาย ลูกสะใภ้ ยี่สิบสอง พระปนัดดา ความหมาย เหลน บ๊ายบาย จุ๊บๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย